สวัสดีครับ อยู่กับผม Kadrednoy Channal นะครับ วันนี้จะมาเสนอเมนูไข่เจียวนะครับกรอบๆฟูๆที่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากครับ จะมีไข่นี่ผมปริมาณไข่2ฟองนะครับ ไข่เบอร์2นะครับ ใส่รสดีครับ1ช้อนชานะครับ แล้วก็มะนาวนะครับเฟียงหนึ่งครับ บีบลงไป มะนาวก็ใส่เพื่อความฟูนะครับ หรือท่านไหนอาจจะไม่ชอบก็ใส่น้ำเปล่าแทนก็ได้นะครับ ใส่ประมาณ1ช้อนชาก็ได้ครับนะครับ ก็จะมีผักหอมแดงโหระพาพริกนะครับ ส่วนตัวผมชอบโหระพานะครับ ท่านไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ แล้วก็น้ำปลาครับ น้ำปลาก็จะกะเอาใส่ประมาณ1ช้อนชาก็พอครับ นี่นะครับ ผงชูรสไม่ต้องใส่ครับ เพราะว่าเราใส่รสดีไปแล้ว แล้วก็เจียวครับ เจียวจนไข่แดงแตกนะครับ แล้วเราก็มาตั้งกระทะให้เดือด ข้อเสียของกระทะแม่เหล็กมันจะคุมความร้อนไม่ค่อยได้นะครับ ทางที่ดีเป็นเตาแก๊สจะดีกว่านะครับ ในส่วนผมมาสาธิตให้ดูนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนี่ครับที่กรอง แล้วก็นี่ครับรอจนน้ำมันเดือดนะครับ ยิ่งเดือดเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ หรือท่านไหนอาจจะชอบไข่เจียวหมูสับนะครับ ให้แนะนำผมแนะนำให้คั่วจนหมูสุกก่อนนะครับ จนหมูสุกก่อน แล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะครับ ผมก็จะกรอง เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดอีกสักพักครับ แล้วก็สูตรแค่นี้ครับ 1,300ครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูนะครับ จะไม่เหมือนใครครับ จะฟูอารมณ์เหมือนยำปลาดุกฟูเลยครับ ให้เทลงไป แนะนำให้เทจากขอบเข้ามาหากลางนะครับ มันจะมีผักใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ผักลงไป ผักติดถ้วย จริงๆผักใส่ทีหลังก็ได้ครับ แต่นี่สาธิตรวมๆให้ดูนะครับ ตอนนี้ไฟแรงอยู่นะครับ ให้เราลดไฟกลางนะครับ ถ้าเป็นเตาแก๊สก็ ถ้าเราหมุนสัก 9 นาฬิกาอะไรแบบนี้ เอามาตรวัดเป็นนาฬิกาแล้วกันนะครับ 9 นาฬิกา ไม่หมุนไปถึงเที่ยงนะครับ ให้หมุนเราหมุนไปสัก 9 นาฬิกา เราก็คอยเช็คครับ เช็คข้างล่างสุกดีหรือยัง ยิ่งโรยสูงนะครับ โรยสูงมากเท่าไหร่ ไข่ผ่านอากาศยิ่งจะฟูมากเท่านั้นนะครับ นี่ผมมัวแต่แพนกล้องอยู่ มัวแต่ดูกล้อง เลยไม่ได้ดูระยะที่โรยไข่ลงมา โอ้โห ไหม้แล้วครับ อย่าไปโฟกัสที่ตรงที่ไหม้นะครับ ลองเอาไปใช้ดูครับ ถ้าเตาแก๊สมันจะคุมความร้อนได้ดีกว่านี้ แต่นี่ผมเป็นกระทะไฟฟ้า ทีเด็ดจะมีช็อตต่อไปครับ พอเราทอดไข่สุกแล้วนะครับ ทอดไข่สุกแล้ว ให้เราตักไข่ออกครับ ใส่จาน ขั้นตอนนี้เราจะมารีดน้ำมันกันครับ นะครับ อารมณ์แบบคั่ว ดูครับ น้ำมันที่เขาอมอยู่ จะทำแบบนี้อยู่2รอบนะครับ ดูครับน้ำมัน จะรีดอยู่สองฝั่งนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้ว หน้าตาไม่ค่อยสวยครับ <laughs> เดี๋ยวลองไปใช้ดูนะครับ ยิ่งโรยสูงเท่าไหร่ ไข่จะยิ่งฟูจะยิ่งกรอบ นะครับ นี่ กระทะไฟฟ้า <coughs> มันคุมไม่ได้ครับ เป็นไงครับหน้าตา เหมือนปลาดุกฟูเลยครับ ฟังเสียงครับ ฟังเสียง จะกรอบมากครับท่านผู้ชม ลองเอาไปใช้ดูครับ สูตรนี้ รีดน้ำมัน ฟูๆแบบไม่เหมือนใคร พอไข่สุกแล้วให้ใช้ไฟกลางครับ ไฟกลางแล้วก็รีดน้ำมัน เทน้ำมันเก่าทิ้งแล้วก็รีดน้ำมัน ครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ไงครับหน้าตา พอใช้ได้ครับ ลองไปทำดูครับ ไข่กรอบๆ